รีวิวประกันสุขภาพเหมาจ่ายเด็กแรกเกิด สวัสดีค่ะ Fah Money More ค่ะ วันนี้ฟ้าก็จะมารีวิวนะคะ ประกันสุขภาพเหมาจ่ายของเด็กแรกเกิดนะ ซึ่งฟ้าเองเนี่ยก็ได้วางแผนให้กับลูกของฟ้าเองนะคะ ของฟ้าเนี่ยก็จะเป็นประกันสุขภาพแบบเหมาจ่าย 5 ล้านบาทค่ะ ซึ่งจะมีรายละเอียดผลประโยชน์อะไรบ้าง รวมถึงมีเบี้ยประกันเท่าไหร่ เดี๋ยววันนี้ฟ้าจะมารีวิวให้ค่ะ ฟ้าเลือกซื้อประกันสุขภาพเหมาจ่ายเด็กนะคะ ในส่วนของเหมาจ่าย 5 ล้านบาทกับบริษัท aia นะ ซึ่งสมมุติว่าถ้าเราจะซื้อประกันสุขภาพแบบเหมาจ่ายอะค่ะ มันจะต้องพ่วงกับตัวหลักที่เรียกว่าประกันชีวิตแบบ Unit Link หรือว่าประกันควบการลงทุนนะคะ พอควบกันแล้วเนี่ยก็จะทำให้เราเนี่ยสามารถจ่ายเบี้ยคงที่ตั้งแต่วันนี้ค่ะ ไปตลอดเลยนะคะ ในเบี้ยเท่าๆกันทุกๆปีนะ ไม่ได้มีการปรับขึ้นหรือปรับลงนะคะ แถมยังไม่พอในกรณีที่เราจ่ายไปเรื่อยๆนะคะ มันก็จะมีการลงทุนในกองทุนรวมบวกกับการซื้อประกันไปด้วยพร้อมๆกันเลยนะคะ ซึ่งหลักๆในตัวของแผนเหมาจ่าย 5 ล้านนะคะ ก็จะมีเรื่องของค่าห้องต่อคืนอยู่ที่ 3,000 บาทนะคะ แล้วก็ค่ารักษาในกรณีที่นอนโรงพยาบาลนะคะ ต่อปีไม่เกิน 5 ล้านบาท ดังนั้นเนี่ยไม่ว่าจะเป็นการเข้ารักษาด้วยโรคอะไรนะคะ ฟ้าคิดว่าเอาอยู่แน่นอนค่ะ ในส่วนของแผนที่ฟ้าซื้อนะคะ ก็จะมีตัวหลักที่มีความคุ้มครองชีวิตให้กับน้องนะอยู่ที่ 1 ล้านบาทค่ะ แล้วก็มีค่ารักษาเหมาจ่าย 5 ล้านบาทนะคะ แล้วฟ้าก็ซื้อค่าชดเชยกรณีนอนโรงพยาบาลอีกคืนละ 2,000 บาทค่ะ แล้วก็บวกในเรื่องของค่าชดเชยโรคร้ายแรง กรณีที่นอนรักษาด้วยโรคร้ายแรง อย่างเช่นโรคมะเร็ง ไม่ว่าจะเป็นระยะต้นหรือระยะลุกลามนะคะ น้องก็จะได้คืนละ 10,000 บาทค่ะ อันนี้ก็เป็นการป้องกันหรือว่าวางแผนความเสี่ยงตั้งแต่วันนี้ไปจนถึงอนาคตในระยะยาวไปเลยนะคะ ในส่วนของเบี้ยประกันที่ฟ้าจ่ายเนี่ยรวมทั้งหมดแล้วนะคะ จะอยู่ที่ปีละ 89,179 บาทนะคะ หรือว่าเดือนละประมาณ 7,400 กว่าบาทค่ะ ซึ่งตัวนี้ข้อดีนะคะที่ฟ้าชอบเลยก็คือฟ้าวางแผนที่จะจ่ายประกันสุขภาพให้กับน้องเพียงอายุ 25 ปีเท่านั้นนะคะ หลังจากอายุครบ 25 ปีแล้วฟ้าก็จะหยุดการจ่ายเบี้ยประกันให้กับน้องนะ หลังจากนั้นเนี่ยประกันสุขภาพเล่มนี้นะคะ ก็จะหล่อเลี้ยงโดยการดึงเอามูลค่ากองทุนรวมเนี่ยมาจ่ายแทนให้กับเรานะคะ ในการจ่ายประกันสุขภาพต่อเนื่องไปตั้งแต่อายุ 26 จนถึงอายุ 85 ปีเลยนะคะ ก็เป็นจำนวนปีที่เราไม่ต้องจ่ายเบี้ยประกันเลยถึง 60 ปี แต่ว่าน้องยังได้ความคุ้มครองสุขภาพต่อเนื่องในระยะยาวโดยที่เราไม่ต้องภาระใดๆเลยค่ะ ซึ่งในส่วนของแผนประกันสุขภาพเหมาจ่ายค่ะ ก็จะมีแผนที่น้อยกว่านี้นะคะ เริ่มต้นอยู่ที่แผนเหมาจ่าย 1 ล้านบาท 5 ล้านบาท 15 ล้านบาท แล้วก็ 25 ล้านบาทค่ะ ทางนี้ก็เลือกให้เหมาะสมกับโรงพยาบาลที่เราเลือกใช้บริการนั่นเองค่ะสำหรับใครที่อยากปรึกษาเรื่องประกันสุขภาพเหมาจ่ายให้กับน้องนะคะ ก็สามารถทักมาปรึกษาฟ้านะตามช่องทางด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ เดี๋ยวฟ้าจะออกแบบให้ตามความต้องการของลูกค้าค่ะสำหรับวันนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดเป็นกำลังใจให้ฟ้าด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ